สวัสดีครับดีเจมาครับซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับซีเมนส์นะครับ มีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ติดแล้วไฟสวิง ตรวจเช็คนะครับ ก็ resistor ตัวนี้ 100 โอห์มไหม้นะครับ นี่นะแล้วก็ capacitor 10 ไมโคร 400 โวลต์นะครับไมโครแห้งนะครับ เช็คแล้วครับตัวนี้ จุดนี้นะครับ แล้วก็ ลูกค้ามีใส่ไดโอดตัวใหญ่มานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไดโอดเล็กนะครับ 1N400 1N407 นะครับ ตัวเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็ IC ตัวนี้ C ตัวนี้นะ C supply ตัวนี้เป็น IC regulate นะ 7805 นะตัวนี้ IC switching ก็เบอร์นี้นะครับ LN TNY 264GN นะครับ หรือเบอร์แทนก็ TNY 266 PN ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูแรงไฟครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนอะไรแล้ว แล้วก็ตอนนี้จำไฟจุดนี้นะครับ ผ่านโหลด100 วัตต์นะครับ โอเคให้ดูกัน โอเค ไปลองครับ เสียบปลั๊กครับผ่านโหลด100 วัตต์นะหลอดไม่สว่างนะครับ ตั้ง AC 250 โวลต์ AC ไฟเข้าจุดนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ จุดนี้นะ โอเคตั้ง AC 1000 โวลต์ไอ้ DC 1000 โวลต์นะครับ จุดนี้ DC จุดนี้นะครับมันไม่มีขั้วบวกขั้วลบบอกนะครับ ต้อง วัดตรงคาปา ตัวนี้ต้องไฟ DC 300 โวลต์ จุดนี้นะครับ โอเค300 โวลต์นะครับ แล้วก็ เอาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไฟ 9 โวลต์นะครับ ตั้ง 10 โวลต์นะครับ บวกลบตรง capacitor นะ จุดนี้นะครับ9 โวลต์ครับตั้ง 10 นะครับ วัดตรงนี้ ตัวนี้ 7805 นะครับ เป็นแบบชิปนะ ตัวนี้เข้า 9 โวลต์นะครับ มันจะจิ้มวัดยากนะ 9 โวลต์นะครับ แล้วก็ออก 5 โวลต์นะครับ ก่อนอันนี้ไฟ 5 โวลต์ตกนะครับ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ต้องไปใส่ที่เครื่องดูนะครับ ใช้ได้ไม่ได้ ก็เหลือ เอาสายแล้วก็ล้างวงจรนะครับล้างวงจรอีกที คร่าวๆพอเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครต้องใช้ ส่ง IC และเบอร์แทนนะ เบอร์แทนนี่ใช้ได้หลายเบอร์อยู่นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะในการตรวจเช็คซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้า ฝาหน้าซีเมนส์นะครับ สวัสดีครับ ยังไงต้องลองใส่บ้านลูกค้าอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น EP 2 นะครับทำนานแล้ว